ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชื่อว่าหมู่บ้านทุ่งขจี หมู่บ้านแห่งนี้อยู่แถบภาคอีสานตอนบนของประเทศไทย จะมีเด็กๆกลุ่มหนึ่งที่มีจิตอาสาชอบทำประโยชน์ให้กับคนในหมู่บ้าน แล้วครั้งนี้พวกเขาจะทำประโยชน์อะไร เขาคือใคร ชื่ออะไรกันบ้าง ไปพบกับพวกเขากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ครั้งนี้พวกเราจะพาน้องๆไปรู้จักกับสมาคม ASEAN
สวัสดีครับ แต่ก่อนที่จะไปรู้จักกับ ASEAN พวกเราขอแนะนำตัวเองกันก่อนดีกว่า ผมชื่อกุจจีครับ
กระปุกค่ะ กระถินจ้า
กระปอมครับ
เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า ภาษาอังกฤษมีความจำเป็นมากในปัจจุบัน เราต้องติดต่อสื่อสารกับบุคคลทั่วโลก เพื่อนๆจึงต้องรู้จักภาษาอังกฤษเอาไว้ เพื่อนำไปใช้ติดต่อสื่อสารกับบุคคลทั่วโลกได้นะคะ
พวกเราจะพาเพื่อนท่องเที่ยวรอบ ASEAN แล้วเรียนรู้คำศัพท์ไปพร้อมๆกันนะครับ
ไปกันเลยนะพวกเรา